โอ๊ย ผีแม่ผีปอบผีปอบไล่ข่อย ไปทางไหนไปทางไหนผีปอบผีปอบไล่ข่อยโอ๊ยผีแม่ ผีปอบ ไปทางไหนแล้ววะเนี่ยตายตายตาย โอ๊ยซอยข่อยเนี่ยผีปอบไล่ข่อย โอ๊ยผีปอบบ้านผำมาเป็นห้ายแท้ ตายตายตาย กูสิไปรีอยู่ไหนแล้ววะเนี่ยโอ้ยตายตายกูแบกอีหยังมาอีกบาทเนี่ย ทั้งขยะอบตต้องกูแบกมาเฮ็ดหยัง
กูเองคือผีปอบ
ซอยกูขาดเลยเนี่ย โอ้ยอยู่ไหนล่ะ ไม่หยังล่ะเนี่ย ผีปอบ ไปไป รอดตายแล้วกูเขาแม่มันโอ่งแดงนี่ละ
บักน้อยๆจ้อยๆกูหูจักรู้ว่ามึงอยู่ในโอ่ง แลนจะได้จังสิแลนหนีกูมึง แลนจะได้จังสิแลนหนีกูนี่มึงต้องเจอกูอีตบมึงหลงอยู่ในโอ่งนี่ละมึงต้องหลงตบกู
แล้วกูอยากฟังใจตัวได้เนาะ แม่มึงเอ้ยกูไหนมาจากนี่จากไหนตัวใจโอ่งกู ตายตายตาย
ฮัลโหลค่ะ
กูให้ยานปอบ
ฮัลโหลค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะหมอลำเด้อค่ะเด้อแม่เจ้าภาพบ่ค่ะมาหอดการหอดงานเลยเด้อค่ะคุณแม่ค่ะ
โอ้ย
ค่ะบ่หลงการหลงงานหรอกค่ะค่ะมาโน่นสะเดานี่แหละค่ะโอ้ป้าดพี่น้องมาเที่ยวการเที่ยวงานคุณแม่หลายเนาะค่ะเนาะอันไหนกระชากตัวของน้ำต้นซื้อประตูกระฟงออกค่ะ ก่อนจะได้จะไม่บ่เด่นแต่คุณแม่เบิ่งให้แกหวาดได้เด้อโอ้ยพี่น้องหลายบ้านหลายเมี่ยงพี่น้องบ้านผ่านมาแล้วค่ะขอเสียงแน่ เอ้ยครับดอกว่าเบิ่งว่าลำบ้านเพิ่นบ้านเจ้าของบ่จากแกเทีย ค่ะค่ะคุณแม่ค่ะค่ะค่ะเอาคุณแม่เดี๋ยวหนูคุยกับพ่อเจ้าภาพก็ได้ค่ะคุณพ่อพ่อเจ้าภาพสวัสดีค่ะ คุณพ่อสวัสดีค่ะหมอลำค่ะ
นี่หยังดอกเนี่ย
หมอลำค่ะ
หมอลำไม่ได้ใส่
เอากลับมาทำการแสดงนี่แหละคุณพ่อได้หาข้าวหาน้ำไปให้หมอลำกินบ่มาหอดบางยานี่ดิ
กูบ่หูจักกูฆ่าใจแลน
โอ้ยแม่แล้วเรียนการเรียนงานหลายที่ไหนบุญ
พากันหนี
อันล่ำเนี่ยจะกินกันได้เนาะเถ่าเนาะอันล่ำใส่ละพ่อ ล่ำแหละก็เรียกท่านละล่ำนี่ละเนาะเถ่าเนาะ
จะพากันไปใกล้โอ่งหลาย
เดี๋ยวแม่จะพาคนมากคนกับมาจ่ายเงินเขาดอกเถ่าเอาเป่าขึ้นต่อพี่มาแค้น เอาพี่น้องก่อนสิไปนามาหลังยกที่เด็กแหกที่หมานบ่ายอ่อนย่อคู่จะบาดก็ได้ค่ะเด้อ
จะพากันเสียงดังไม่สิออกมา
โอละนอ
เอาละเนาะมันสิออกมาโจกตามมึงอีห่า
เอาละแล้วละว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง คุณแก้วสามประการจงมาปกมาบังจงมากันมาเหลื่อมยามดำมือ ไว้
นกหาโลดแก้วถามประการมึงฟ้าหอดพระถังทั้งจังกะซอยมึงบ่ได้เด้อ
และเวลาคุณนายกันนี่ละเจ้าเขาว่าหมอลำนี่ละเจ้าเขาว่าหมอลำบอกให้หมอไปทำเฮ็ดหน้าเฮ็ดไห้ร่างกายยังสะอาดสะองยังกะเหลี่ยมมองปานหมักอีหวงลำกะวันขาดบังขาดตอนก่อนกะดีทั้งนี้กะว่า เฝ้าเขาอันสวัสดีค่ะคุณแม่เจ้าภาพ
บ่แม่นบ่แม่นแม่เจ้าภาพ
เอา คุณแม่ไปฟ้อนอีหยังตัวในองค์ค่ะ จ้างมาแล้วมาเลยจะสิรีอยู่ดีม่วนไหนออกมาฟ้อนข้างนอกนั่งมาแล้วพี่แม่ รับกับวันขาดบักขาดตอนวันกะดีทั้งนี้กะตรงอย่าเสียบาดองไล่หมอผู้ใต้ในกะตรงมาซ้ายอยู่ใต้ตรงไหนเรียบยินยินหอมกินน้ำดมผู้ใต้ชมและผู้ใต้เสียแม่ลอยดองแดงเอวปันมามันบ่ปันสาเหตุการณ์นี้ก็ นั่นนา นั่นแล้วมันมาแล้ว
ไป
อันแม่จะภาพอยากสอยบ่ค่ะ
โอ้
เอาสอยกับสอยแม่จะก่อนเด้อ
สอยสอยพี่น้องฟังสอย
ฟังแม่จะภาพสอย
นกแต่แต่บินขามแม่งขาม
ว่าไปแม่
มาคืออยากกินตับหมอลำเถอะเนาะ
แม่จะภาพมาสอยทันสมัยเด้อค่ะให้หมอลำสอยแก่จะก่อนเด้ออีแม่เด้อ
เออ
สอยสอยกับแม่เจ้าภาพฟังสอย
จะสอย
นกเตียนแต่บินมานั่งสาด ตับหมอลำเพิ่งเสียบเพิ่งบาน เอาฟังเด้อองค์ลงที่อยู่งามปากกาดอกว่าละขอผ่านผ่านข่าวหวานใจที่นั่งมาละกวนเจ้าเจ้า เจ้าเจ้ามาเกิดบางนิดลงสมาได้เป็นที่นั่งห้องไปที่ป่าคณะมาใส่ไทยเข้าหน่อย หามาใส่ไทยเข้าหน่อย
เอาไว้แล้ว
คุณพ่ออันแม่เจ้าภาพคนคือโจกด่างหมอลำค่ะ
บ่แม่นแม่เจ้าภาพ
เอาผู้ใด
ไอ้ปอบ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 
โอ้ จะเป็นแม่ค้ามาขายไก่ปอบปฏิยาย
อ๋อ
โอ้บ่น่ะมา
ขายไก่ปอบใส่ผีปอบ ผีปอบ
ผีปอบ ผีปอบ
ไป
ตกใส่ว่าเมียกูวันนี้เนาะ โอ้แม่นเรียนตกกลางเหรอเนี่ยอยู่ในโอ่งวะ อยู่ในโอ่ง อยู่โอ่งกับว่ามี เอา ถังขยะวัดมันมุมอยู่ไกลเลยฮะ เอาไปขึ้นเพิ่นก่อน
สาเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพียนทุกข์เกิดแก่เก็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เอาไว้จะได้อีบัดนี้เอากูมาเรื่องแม่มันอย่างนี้แม่หนาเสียหนาขวัญสัมพี่สัมตาว่าจะได้กินเลยนี่
อาเวลาโหนตู
ขอบคุณหลายๆนะค่ะเด้อ เวลาหนตู
เวลาโหนตู
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่า
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้
ผู้ใดว่าน้ำกู เมียนบ่ พี่ปอ
ปอบไม่ใช่ แม่มึงเอ้ยหมาตัวไหนมาแรงต่ำกู
โอ้เดี๋ยวตายคนตากูคลองกัน
ใส่ไหนแรงต่ำกูว่าหัน
เอา โอ้ยทำห้านี่ก็นี่ไหม เจ้าเป็นบ้าเจ้าจะเอาถังขยะหนีจากข่อยเหรอ
กูไม่ได้เอาดี
เอาขันเจ้าก็เอาหนีไผที่เอาหนี
บอกว่าแค่ผัวมึงถือแรงไก่กูไปคน
หัวกูที่เอาหนีเขามาบอกข่อยว่าบ้านเจ้ามีผีปอบ
มึงไปยังงงไป
หนี
มันจะอยู่โอ้มัน
อยู่บ้านนี้ก็เป็นจะอยู่ ผีปอบ
กูเป็นบ้า
เอาว่าแม่นผีปอบผีบ้า
ข้ารู้ข้าเห็น
เห็นอย่างน้องค่ะ
เห็นปอบ
หมอผี
บ่แม่นผีบ้าหมอผีไปหาเพิ่น
บอตอนนี้โตมันเป็นใจจอยแมนบอ
เอาห่วยบอนะค่ะปอบตัวนี้มันอ้วน
แต่กี้มันเคยจอยยาเพียง
นี่
จะไปเถียงเพิ่น
แล้วหัวมันสีขาวขาวงอกงอกแมนบอ
บอนะค่ะมันผมดำ
บ่แม่นเราลงกันกับกูติ
จ้า
อี ส่งใส่แล้วเด้อบ้านเนี่ย
สงสัยยังอีกค่ะ
ส่งใส่ว่ามันไปย้อมผม
ไม่จะสงสัยนั่นใช่นี่ซอยจะบาดได้ขอแม่หมอ
มันเข้าซ่องมันเข้าซ่องเร็วมันเข้าซ่องเร็ว
อันปูล่องเทียมเราบอกค่ะ
ปูไม่ได้ลงเพีย
แม่นยามาเทียมบอกค่ะ
ยาก็บ่ได้มาเทียม
เอ้าแม่นผู้ใดมาเทียมเจ้า
มึงเย็บตีนกู โอ้ยอีหากอยก้อนมึงเอ้ย เย็บกับมาเย็บซื่อๆเย็บถึงเล็บโขกกูพัง
เอา
อ้าวแม่มึงกูขาหาแล้ว ตายมึง
ไปกินเอง
แล้วมาฉันว่าที่เราซอยสักวันยักษ์เฝ้าหาน
ไม่ได้ฟังปูเราปูสิเขาส่งเพื่อฟ้าปลอมเลยปะเนี่ย
เดี๋ยวซอยเฮาตัวละ
ไปถามในปูปูมาจากบ้านไหน
จะกวนสมาธิกู
มาแต่เงี้ยเลยไม่บอกภาษานี่
ไอ้หนังมันจะกวนสมาธิกู
เฮ็ดหนัง
จะกวนสมาธิกูไอ้หนังมา
เอาคนมาได้กวนได้ปู
เฮ็ดหนัง
อีนี่เนี่ยไอ้หนังมันจะกวนสมาธิกู
ไอ้นั่นว่าคนมาได้กวน
ผู้ใดกวน ผู้ใดเนี่ย ผีบ้า โอ้ยแม่เอ้ย ว่าปานนี้จะได้มาแก้มาเรียนตายแม่มัน โอ้ยโอ้ย โอ้ยบ้านก็มาอยู่ให้กันไหนเนาะมันได้ไปรีใส่เนาะบ้านนี้เป็นไงยาย โอ้ย เอา องค์ก็นี่ไง จ่าหมอครับความปลอดภัย รอดตายแล้วที่เขาองค์แล้วนี่ละ
เหยียบคอย
อ้าวอีอันนี้มึงเข้าองค์ก่อนกูเห็นหยัง
เอามารีบบอกค่ะ
บอกมามันเป็นบอกกูได้
ของพวกใครที่คนที่ไปเรียนไหน
หนังบ้านผีปอบกูเคยเบิ่งอยู่ผู้ใดกะแลนเขาตรงตรงที่แม่มดหมอพิชามันก็สิแลนเขาโอ่งละ เมื่อนี้ละเป็นเมื่อตายของมึงมึงต้องเจอกูมึงต้องเจอบังกะโพกของกูเอาตายไปข้างเดียวหรอวะ
แม่มึงผู้ใดมาเล่นตุ๊ดจีนอยู่นี่ เสียงกระโพกวะ
ฮะ
เสียงกระโพกวะ
เสียงหยังเกาะ
เสียงบ้ากระโพก
บังกะโพก
ไปเบิ้งไปเสียง
มันเป็นหมอผีแล้วปราบปอบเราที่ไอ้
ไปเบิ้งไปเบิ้ง
แล้วก็ธรรมดาได้หมอผีผู้นี้
แล้วมันใจใส
มาจะยังเลยกูแล้ว
ไปแต่เกียงนี่เนาะ
ไปแม่มันแล้วจับปอบชาวองจับพวงหน้ามูนกูแล้วไปบ้า
เบิ้งเนี่ยไปยัง
ไม่ตายแล้วละปอบตายแล้วละปอบ
ตายแล้วตายแล้วปอบตาย
เอาหัวผู้ขายาง
เอา
เอา เอามันคือเป็ดถือค้อนใช่ อุ้ยข่อยว่ามันเล่าปราบปอบ
ไม่มีอย่าง
ปอบปราบเล่า เอา
ไป เนี่ย
แล้วเป็นตะหอดแม่งเลยว่าจะว่า
บ่หอดยังเลยดอก
เฮ้ยไก่อบเลี้ยงก็เป็นช่วงนี้ละไอ้ หามึงเลย
หมอผี
แต่หมอผีไหนที่จังมันบ่ได้
มึงเสียจังไหนบัดเนี่ย
ข่อยก็บ่อยู่แล้วก็สิเมียบ้านข่อย
ได้ ได้ไปค่ะ
เอามึงนำมาหยังกูย่านมึงได้ตรงนี้ ฉันตกใจหมด อันวิ่งทำไมเหรอคะเนี่ย
เรียนหนีค่ะ
วิ่งหนีอะไรคะ
พี่ปอบ
โอ้ยนี่ เอาจะไปไหนคะ
มาหยังคะนี่ผู้ใดล่ะ
คุณหมอค่ะดิฉันมาตรวจสุขภาพคนป่วยนะคะ อันนี้ญาติพี่น้องใช่ไหมคะนี่
เอา
ก็เป็นญาติคนป่วยแน่เลย อันนี้บ้านโนนสะเดาใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้รออยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวไปรับคนป่วยก่อนนะคะ
หมอมาแต่ใส่บาทเนี่ย
ช่วยกันก่อนนะคะ อุ้ยตา
หมอมาหยัง
ย บ้านคุณยายทำไมมีโอ่งด้วยคะเนี่ย แล้วฝาโอ่งไปไหนคะทำไมไม่ปิดโอ่งให้เรียบร้อย
ไปยกไป
รู้หรือเปล่า ลูกน้ำยุงลายมันจะมาไข่ไข่มันจะเป็นแมงง่องแง่งนะคะ
มันเป็นเงี้ยคอย
นี่แหละแหล่งแพร่พันธุ์เชื้อโรคลูกน้ำยุงลาย
นั่น
อุ้ยตาย
นั่นมันมีสัว
ลูกน้ำยุงลายอะไรตัวใหญ่จริง
เอา
เหม็นปากพ่อพ่อแพ่แม่อะไรคะ ออกมา
เอา
อุ้ยตาย มันจุกดักเขาเป็นอะไรคะเสดิร์ดเสดิร์ด
ในหมด
<laughs>
โอ้ยมาใกล้คอยไร
รักษาสมาธิหมอหน่อย โอ้ยแล้วจะให้ตรวจตรงไหนเป็นอะไรตรงไหนในคนป่วยใช่ไหมเนี่ย อ๋อ เห็นแล้วค่ะนี่เห็นแล้วค่ะ เล็บยาวเล็บดำเล็บยาวนึกว่าเล็บแมวโพงปล่อยให้เล็บยาวขนาดนี้ได้ยังไงคะ
เอา
เชื้อโรคนี่มันมากับเล็บ
ไปเว้าน้ำ
เวลากินอาหารแล้วกินยังไงคะเนี่ย
กูกินทุกอย่าง
อุ้ยตายพูดกับหมอพูดเพราะๆสิคะจะพูดกูพูดมึงมันไม่ได้เรียนหนังสือเหรอ
เอา
กินอะไรเป็นอาหารคะ
กูกินเป็ดดิบไก่ดิบ
ของดีหมอ
โอ้ยของสุกมีทำไมมันไม่กินไปกินอะไรของดิบคะเนี่ยแล้วไปกินที่ไหนคะ
กูกินลาบหมูบ้าน
จะบอกหมอนะคุณยายว่าคุณยายกินหมูเดียวไม่มีใครบอกใครสอนหรอกคะว่าทานอาหารให้ครบ5 หมู่
หมอไปใกล้มันทบยานมันบอกค่ะ
เอาจะกลัวเขาทำไมเขาเป็นอะไรเหรอคะย่า
มันเป็นผี
ฮะ
ผี
ฮะ
ผี
อู้ตายคุณยายเป็นฝีนี่เอง ขอโทษด้วยนะคะนี่หน้าหลังเขาเป็นเจ็บฝี ต้องเป็นฝีในคอแน่เลย
โอ้ก็หนี
คุณยายขานอกจากเป็นฝีแล้วมีอาการเป็นอะไรอีกไหมคะ
กูเป็นปอบ
ชัดเจนเลยหมอ
คุณยาย บอกให้ชัดเจนหน่อยนะคะเป็นโรคปอดก็บอกว่าเป็นโรคปอดเป็นฝีก็บอกเป็นฝีนะคะสรุปเป็นอะไรกันแน่คะเนี่ย
เป็นปอบ
คนหนึ่งบอกปอดโรคปอดคนหนึ่งเป็นฝี สรุปแล้วหมอวินิจฉัยแล้วนะคะเนี่ยเขาไม่ได้เป็นโรคปอดเขาไม่ได้เป็นฝีนะคะเขาเป็นไส้ติ่งค่ะ
เอากูแล่นหนีคนเป็นไซติงก็ค่ะได้
หมอดูก็รู้นะคะนี่กินของดิบมันจะเป็นไส้ติ่งนะคะหมอเรียนมาค่ะคุณยายเริ่มมีอาการเป็นตั้งแต่ตอนไหนคะเนี่ย
เป็นมาตั้งเกิด
เป็นมาตั้งเกิดเลยเหรอคะญาติพี่น้องไปทำอะไรอยู่ ญาติพี่น้องก็มีส่วนสำคัญ คุณยายเขาเป็นมาตั้งแต่เกิดทำไมไม่รีบเอาไปรักษา
เอา
ปล่อยให้เป็นนานขนาดนี้ได้ยังไงแล้วทำไมไม่รีบแจ้งหมอ
บอกเป็นพี่น้องกับแม่กูมาเหิงไง
ดูแลกันหน่อยสิคะสถาบันครอบครัวนี่อันดับแรกเก็บเป็นอุ่นญาติพี่น้องต้องรู้ไม่ใช่คนหนึ่งบอกคนหนึ่งคนหนึ่งเป็นคนหนึ่ง
เอา
คุณยายมาเดี๋ยวหมอจะบอกจะสอนนะคะ เป็นเขือเป็นเขือ เล็บยาวขนาดนี้นี่ไป ตัดให้มันสั้นเวลากินอาหารจะได้ถูกสุขอนามัย ทานอาหารเหมือนกันอย่ากินของดิบ มันกินอะไรของดิบให้ไปกินของสุกกินร้อนช้อนกลางของดิบมันมีแต่เชื้อโรคมีแต่ขี้กระตือก
ทานอาหารให้มีประโยชน์มีคุณค่าต่อร่างกายทานอาหารให้ครบ5 หมู่ อยากกินบ้านโนนสะเดาหมู่เดียว หมู่2ใกล้ๆนี่ไปกินบ้านผำ หมู่3ไปกินเลยบ้านสำโรง หมู่4ไปกินบ้านอีโสด หมู่5ไปกินให้มันครบบ้านหนองแวง อิ่มไหมถ้าไม่อิ่มนู้นไปกินบ้านเป็นเย็นหมู่6ถือว่าแถม เข้าใจบ้างหรือเปล่าไม่เข้า
มาเข้าใจ
ยากเย็นแสนเข็ญบอกอะไรก็ไม่จือไม่จำ อะไรคะอาจารย์
คุณหมอ
คะ
คุณหมอ มาจากโรงพยาบาลไหนคะนี่
มาจากโรงพยาบาลโนนนารายณ์นี่แหละค่ะ
ขันหากูป่วยเอากูไปบ้านได้นะกูย่านหมอโน่นอะไร
เดี๋ยวขออนุญาตเอาคนป่วยขึ้นรถโรงพยาบาลก็แล้วกัน
เอาไปโลดหมอ
น่าจะเป็นฉุกเฉินแล้ว นี่ ร้องอู้อู้อีกแล้ว เจ็บตรงไหนป่วยตรงไหน บอกอะไรก็ไม่จือไม่จำมันเป็นอะไรมันร้องทำไมเนี่ยฮะ
กูยันมึงเหรอ
จะมากลัวอะไร บอกแต่มันมีสมองบ้างหรือเปล่าสมองมันเอาไปไว้ไหนบอกอะไรก็ไม่จือไม่จำแต่งตัวอะไรก็ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาโสกปรกโสโครกเล็บยาวเล็บดำกินอะไรก็ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่อง อุ้ยดีมันไม่ตายตายหู ตาย
จะมาไก่ไปนะน้ำหมอผลไม่ไงเจ้า
เห็นไหมล่ะ อย่าไปใกล้คนอื่น ตัวเองอย่าไปใกล้คนอื่นญาติพี่น้องเขารังเกียจรู้หรือเปล่าว่าตัวเองเป็นโรคมะเร็ง อย่าไปใกล้คนอื่นเชื่อฟังหมอหน่อย
เอานี่มึงไงได้จ้า คุณรีบโดนปอบ
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเชื่อหมอหรือเปล่า ญาติพี่น้องเขาสงสารอย่าไปแช่น้ำอยู่ในโอ่งมันจะเป็นโรคปอดบวม เอาอย่างนี้ไปขึ้นรถโรงพยาบาลกับหมอก่อนจะไปนี่เปลี่ยนใส่ชุดโรงพยาบาลก่อนใส่ชุดอะไรนี่มันยุ่มไม่ย่วยนี่สุกปรกโสโครก เปลี่ยนชุดอนามัยกับหมอก่อนแล้วค่อยไป
คุณหมอนวดละไล่เพื่อนคดีต้นละนอกพนเอาสูตรมาให้คนป่วยใส่อย่างนี้ สูตรคุณหมอ
ไม่ อย่าเพิ่งใส่ค่ะมันไม่ใช่ชุดโรงพยาบาล
สูตรหยังขันหมอ
ชุดหมอนอนกับผัวค่ะ
เอาไปเอามาหยังบาด
ซื้อมานอนใส่นอนว่าจะให้ผัวนอนคุยแข็ง เอาอย่างนี้ค่ะใส่ไม่ได้ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
หมอ
ขึ้นรถโรงพยาบาลเลย
คุณหมอเบิ่งบ่คักอีฉันบอกหลายเที่ยแล้วมันบ่แม่นคน
หมอไม่ค่อยได้ยินค่ะ
ผีปอบ
เขาเป็นโรคปอดเหรอคะ
ผีปอบ
อ้าว คุณยายทำไมญาติพี่น้องเขายังบอกว่าคุณยายเป็นโรคปอดอีกคะ
กูไม่ได้เป็นโรคปอดกูเป็น
สรุปเป็นอะไร
ผีปอบผีปอบ
ผีปอด ดีกว่า ตีหมด ซอยเนี่ย